อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้นะบรรยากาศดีครับ ตื่นสายนิดนึงวันนี้ 7 โมงละ ไปมาลุยกัน วันนี้นะครับก็ ทำการก่อเหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้เป็นการก่อกำแพงห้องน้ำนะครับ กำแพงห้องน้ำสองฝั่งนะครับ ที่ผมเอา ไอ้ไม้ไผ่เป็นรูๆนั่นนะครับ ก็คือผมจะทำเป็น ช่อง ระบายอากาศในห้องน้ำนะครับ ก็ทีนี้ก็เอาไม้ไผ่นะไปแช่เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ ซื้อมุ้งลวดนะครับ มาปิด ที่ตัวไม้ไผ่นะครับ ซ้ายขวานะครับ เสร็จก็อัดลงไปในก้อนดินเลยครับ ก็ เนื่องจากตอนแรกนะ ตอนที่วาง ข้างล่างนะครับ ก็มันจะได้1ตารางเมตรพอดีนะครับ แต่ทีนี้ พอเรา ไปก่อกับก้อนดินนะครับ มันมี ผมลืมเผื่อด้านบนไว้เยอะนะครับ ก็เลย เปลี่ยนรูปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผมจะให้ดินนะครับ รับน้ำหนักด้านบน 3 ชั้นครับ ทีนี้เราเอาก้อนดินรับน้ำหนัก 3 ชั้น มันก็เลยทำให้ไม้ไผ่ไม่ได้ตามรูปที่เราต้องการไว้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เพราะเราเป้าหมายของเราคือ เป็นการถ่ายเทนะครับ แล้วก็ เพิ่มแสงมานะครับ
วันนี้ก็ พอประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนนะครับ นี่ก็9 โมงกว่าแล้วมั้งวันนี้ไม่ได้ดูเวลาเลยนะครับทำแค่ ก่อให้ได้ฝั่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพอก่อฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยว ตอนเย็นครับ ตอนเย็น รอแดดร่มก่อนค่อยทำต่อนะ โอเค ไปได้เวลาทำงานของเราแล้วครับ อีก10 นาที5 โมงเย็น <laughs> ไปลุยกันนี่เดี๋ยวให้ดูนะวันนี้ได้ถึงไหนบ้างแล้ว นี่นะครับ เตรียมไปแล้ว เดี๋ยวฟันนี้ต่อนี่นะ
เนี่ยครับ เนื่องจากมาเริ่มก็ จะ5 โมงเย็นเหมือนเดิมก็เนี่ยครับ ทำได้ไม่นานนะ ก็ เดี๋ยวลูกสาวก็มาต่อไฟให้แล้วนะครับ ก็เราไม่อยากทำงานตากแดดนะครับ มันก็เลย ต้องรอเวลานะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ผนัง ถ้าด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นของห้องน้ำนะครับ ก็เราจะเพิ่ม รูระบายอากาศนะครับ ก็ส่วนด้านขวาก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ก็จะเพิ่มรูระบายอากาศนะครับ ด้านบนนะครับ เผื่อไว้ห้องครัวเวลาทำมันก็ จะได้ไม่อับมากนะครับ แต่ก็ผมก็ จะทำตัวดูดอากาศอีกตัวนึงครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ต้องรีบก่อให้จบก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตก โอ้โห ตกเกือบทุกวันเลยครับ ก็ตอนนี้นะ ก่อก้อนดินเนี่ยก็คือ ก้อนดินไม่แห้งเนี่ยครับ ฝนตกอยู่นะครับ ตอนนี้ แต่ว่าผม เร่งความเร็วครับ ก็เลยไม่ได้ยินฟ้าร้องฟ้าอะไรนะครับ ก็คือผมจะเร่งก่อก็คือก้อนดินไม่แห้งเลยครับ ผมก็อันไหนหมาดๆผมก็จับขึ้นไปหมดเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากก้อนดินโดนฝนทุกวันเลยนะครับ ผมก็เลย ไม่ไหวแล้ว ก็เลย เปลี่ยนวิธีเป็นวิธีนี้นะครับ ก็คือเอาก้อนดินที่ยังไม่แห้งสนิทนะครับ ขึ้นไปก่อเลยครับ แต่ก็ ด้านล่างของเราเป็นดินที่รับน้ำหนักเลยนะครับ เนี่ยครับ พอทำเสร็จก็ฝน ตกกระหน่ำอีกเลยนะครับ เนี่ยตกแรงมากเลยครับ ก็เลย ก็ทำใจนะครับว่า พอทำฝนตกก็ไม่เป็นไร ก็เรารู้แล้วว่า ฝนตกเป็นประมาณไหนนะครับ แต่ก็ตกหนักมากเลยครับ ผมก็เลย ทำใจครับเนี่ยนอนอยู่ในมุ้งข้างบ้านครับ ก็เลยถ่ายทอดเก็บไว้ให้ดูนะครับ ว่าฝนตกจริงๆครับ เกือบทุกวันเลยนะครับ จากกำหนดการกรมอุตุว่าจะหยุดตกไปแล้ว แต่ก็ยังตก ตอนนี้งงมากเลยครับ ก็เลย เนี่ยครับ ยอมรับความจริงแล้วก็ ทำงานไปอย่างเงี้ยนะครับ ทุกวัน เพราะว่า เราแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับ ฝนตกมาอย่างนี้ก็เลย ลุยอย่างเดียวครับผม ใจเกินร้อยอยู่แล้วครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้นะก็ ใกล้จะ6 โมงแล้วครับเมื่อคืนก็ ฝนตกหนักเลยนะครับ มาดูกันนะครับความเสียหายเกิดขึ้นยังไงบ้าง ผมสูบน้ำออกไปแล้ว นี่นะครับเมื่อเช้าก็เนี่ยครับสูบน้ำแล้ว สูบน้ำออกไปแล้วนะครับนี่ครับ บรรยากาศ โดนฝนหนักมากเลยครับ นี่นะ นี่ก็ดูดน้ำไปแล้ว ดูครับโดนอะไรมั่ง นี่ครับน้ำท่วม เดี๋ยวสูบออกนะห้องนี้ยังไม่ได้สูบ นี่ครับ กำแพงก่อเมื่อวานก่อเมื่อคืน เดี๋ยววันนี้จะมาต่อนะ ก็เนี่ยครับ ผ้าใบ ก็ได้ผ้าใบมา ช่วยนิดนึงนะเมื่อคืนก็ ย้ายก้อนดินมานะครับ เพื่อที่จะเราจะได้ทำการก่อได้นะ เพราะฝนตกมาทุกวันเลยครับตอนนี้ ผมก็งงมากแล้วนี่เดือนพฤศจิกา วันที่19แล้วนะครับทำไมฝนยังมาเขาบอกยังมาอีกหลายชุดเลยนะครับผมก็เลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะเราก็ก่อไปเรื่อยๆเลยครับนี่ครับให้ดู นี่
เนี่ยครับ ผมก็ก่อไป วันละนิดวันละหน่อยนะคนเดียวนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ก็อันนี้นะครับก็ยังไม่6 โมงกว่าๆนี่นะครับก็เลยก่อ ก็จะก่อได้ข้างเดียวเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราก็ทำงานตามเวลานะครับ ก็ไม่อยากจะฝืนตัวเองครับก็ ไม่ค่อยถูกกระแดดสักเท่าไหร่ครับ <laughs> ก็เลยทำแค่ ช่วงเช้า แล้วก็รออีกทีก็นู่นนะครับเกือบเย็นนู่นแล้วครับกว่าจะได้ทำงาน พอทำงานเย็นก็ แป๊บเดียวก็มืดนะครับก็กินข้าวเสร็จแล้วก็มาต่ออีก ครึ่งชั่วโมงผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ เกือบจะเสร็จแล้วครับ แต่ก็ไม่เสร็จนะครับมัวแต่ มีคนมาหานะครับวันนี้ก็เลย มัวแต่คุยครับก็เลยทำได้แค่นี้ครับ
นี่นะครับตอนนี้ก็ ห้อง กินข้าวกับห้องแม่ก็ นี่ห้องครัวนะ ห้องครัวก่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อคืนฝนตกก็ ผมก็ก่อต่อเลยนะ ก็วันนี้ว่าจะเอาให้เสร็จเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะไหวไหมเดี๋ยวพักกินข้าวแป๊บหนึ่งนะนี่ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้นะ เหลือห้องแม่ กับตรงนี้อีกนิดนึง นะครับกับตรงนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวดูนะว่าจะไหวไหมถ้าไหวก็ไหวนะไม่ไหวก็ โอเคแค่นี้ก่อนครับ อรุณสวัสดิ์ครับผม วันนี้นะครับ เหลืออีก นิดเดียวนี่ครับดูด้านหลังนะครับเนี่ยครับ เหลือแค่ ขอบนี้นะเนี่ยครับ ขอบนี้มาตรงนี้แล้วก็เหลือแค่ตรงนี้นะ โอเค7 โมงละ มาลุยกันครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมยังจะต้อง ก็คือตรงมุมนะครับก็คือเราจะต้องก่อให้มันล็อกกัน3มุมเลยนะครับ ก็คือกำแพงด้านข้างกับกำแพงกั้นห้องนะครับ เนี่ยครับมันก็เลยจะต้องไล่ระดับ ให้เสมอเสมอกันหมดนะครับแล้วก็จะคั่นกัน ทุกชั้นเลยนะครับ เพื่อที่จะให้บ้านเราครับล็อกกันทั้งหลังนะครับอันนี้คือ สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเราก่อไม่ล็อกกันนะครับ การถ่ายน้ำหนักก็จะ ไม่ได้ถ่ายน้ำหนัก ทั้งหลังนะครับ วันนี้นะครับ ฝนก็กำลังตกอยู่ ก็วันนี้เทวดาให้พรนะ ก็เหลืออีก 4-5 ก้อนนะครับ ก็ยัง ก่อศพก่อจบแล้ววันนี้ บ้านดินนะเดี๋ยววันนี้ ก็จะแต่งนิดหน่อยนะก็เลยยัง ไม่รีบเสร็จเท่าไหร่นะครับเพราะวันนี้เทวดาให้พรนะก็ ใจเย็นๆนะ ความสำเร็จเราก็จะถึงแล้วครับผมก็เลย อยู่ มองดูได้ว่า เราก่อเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเหลือแค่นี้นะครับ เหลือที่ผมจะทำนะผมก็เลย นั่งใจเย็นๆนะครับเพราะว่าฝนตกอยู่นะครับ ตกลินๆมานะครับก็วันนี้ ผมรู้สึกว่าเทวดานี่ให้พรมาก ก็ ดลจิตดลใจให้เราทำให้จบนะครับแล้วก็ ไม่มีแดดนะครับ ก็มีฝนบางๆให้พรเรานะครับ ก็ผมมองว่าเป็นวันที่ดีครับ อีกนิดเดียวก็ทำการก่อเสร็จแล้ว นี่ครับก็นั่งออกแบบแป๊บนึง ดูนะว่าจะไปแบบไหน โอเคทำงานต่อดีอ่ะ เนี่ยครับก็วันนี้นะจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลย จะเซาะนะครับ ขวดกาแฟนะครับ อัดลงไปในกำแพงดินของเรานะครับ ก็เนี่ยครับจะขุดทีละช่องทีละช่องใจเย็นๆสบายๆนะครับเนี่ยครับผมก็จะขุดแล้วก็ เอาแก้วกาแฟไอ้ขวดกาแฟเนี่ยลงไปนะครับ ตามช่องตามช่อง ทุกช่องเลยนะครับก็ เสร็จแล้วครับการก่อบ้านดินของเราวันนี้ ก็เลยลีลานิดนึงครับ <laughs> ก็นี่นะครับ พออัดเสร็จเรียบร้อยก็ เสร็จแล้วครับวันนี้ ทีนี้ก็รอช่างแล้วครับ นี่นะครับ การก่อบ้านดินของเราก็วันนี้จะเป็นการสิ้นสุดการก่อบ้านดินแล้วครับผม
นี่นะครับวันนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการก่อ ส่วนตรงเนี้ยครับ เนื่องจากแต่ละชั้นนะมันไม่เท่ากันนะครับ
พอแต่ละชั้นนะไม่เท่ากันปุ๊บ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะต้องทำการถ่ายระดับอีกทีนึงนะครับ เนี่ยครับ ก็คือเต็มหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับ มันต้องมีการถ่ายระดับใหม่นะครับ ด้านบน เนี่ยครับเดี๋ยวจะให้ดูนะคือ ไม่เท่ากันเลยครับ เนื่องจากตอนมันจะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่นะดินนะครับ ก็คือตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวเนี่ยครับ พอถึงเวลา ที่เราจะ ขึ้นโครงหลังคาครับเราจะต้อง วัดระดับอีกทีหนึ่งครับแล้วก็โป๊ะมุมซ้าย ขวาให้รอบนะครับ พอได้ระดับเสร็จทีนี้เราจะถึงทำการพอกนะไปเดี๋ยวพา เดินดูด้านบนเลยเนาะ นี่นะครับก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เนี่ยนะครับจะให้ดูมุมสูงนะ นี่ครับ เสร็จหมดเลยก่อเสร็จหมดเลยนะครับ อันนี้ผ้าใบนะมาคุมก้อนดินไว้นะครับ นี่ครับ ก็ก่อเต็มหมดแล้ว นี่ครับ ก่อเต็มหมดแล้วไปเดินดูหน่อยนะ วันนี้เราก็จะใช้ไม้เท้าพาเดินนะครับ โอเคนี่นะ มุมสูง ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องแม่ และนี่ที่กำลังทำเสร็จแล้วก็คือ ห้องกินข้าวเรานะครับ ก็จบ การก่อนะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวพาไปตรงนู้นเนาะ รอแค่ นี่ครับ รอช่างนะครับเนี่ยโดนฝนอย่างหนักก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ ก็ไม่มีผลอะไรนะ เนี่ยครับ กำแพงเราไม่มีผลเลยครับ ดอนโดนฝนหนักนะ ก็เนี่ยครับก็แกบออกนะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเลยนะ เนี่ยครับ ก็แค่แกบออกประมาณนี้นะ พอแกบออกหน้าดินก็ออกนิดเดียวครับก็เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วไป ให้ดูด้านนี้นะนี่นะครับ อันนี้ก็ห้องพระนะ อันนี้ห้องโถง โอเค ห้องพระ นี่นะครับ ก่อโค้งนะครับไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราฉาบฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ถากฝั่งนี้ออกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับนิดเดียว ก็นี่นะครับ ให้ดูทุกมุมเลยนะ นี่ครับก่อเต็มเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ก็ รอช่างทำหลังคาครับทีนี้ มุมนี้อาจจะมองไม่เต็มเนาะเดี๋ยว พาไปเดินมุมนู้นแล้วกัน ฮึบเอาใหม่ฮึบฮึบ เวลาเราเดินมีไม้เท้านะ อ่ะให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะ นี่นะครับก็คือห้องโถงนะ ห้องโถง เสร็จไปห้องลูกสาว เสร็จแล้วไปห้อง นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมันช้าเร็วไปนะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยๆให้ดูนะ นี่ครับ นี่ครับ ก็ก่อเต็มหมดเรียบร้อย ก็ทีนี้รอนะครับ รอช่าง ว่าช่างจะว่างตอนไหนแล้วทีนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ เอาใหม่ นี่นะครับ ทำการก่อบ้านดิน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ บ้านดินคนเดียวก็ทำได้ครับ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนถ้าเกิดเป็นคน ไม่รู้จักตัวตนจะเรียกคนได้ไงครับ บ้านดินนายใหญ่ครับผมสวัสดีครับ